บรรยากาศของความยินดีที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพบรรยากาศพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ของบัณฑิตรุ่นที่ สามสิบหกค่ะ
เห็นอยู่นี้นะคะ
ซึ่งมีบุคคลอันเป็นที่รัก ญาติสนิท มิตรสหาย มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต และวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับว่าเป็นวันแรกของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ สำหรับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคหลังวันนี้ ประกอบด้วยบัณฑิตจากสาขาวิชาวิทยาการจัดการค่ะ
เข้าตรงอีมีอีฟองฟอง bubble นี่แหละ
สวัสดีครับผมเกียรติศักดิ์พยัคฆ์วงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลห้วยเจ้าอำเภอห้วยเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล ทรัพย์วรากูล ผู้ใหญ่บ้าน ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับผม นายสมชายใจยงเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันศึกษา สำเร็จการศึกษาครับสาขาสาขาวิชาคือรัฐศาสนศาสตร์ครับสาขาวิทยาการการจัดการครับ การบริหารการปกครองท้องที่นะครับ ผมรู้สึกเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสของพวกเราเนี่ยคือการที่ว่าจะมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรีเนี่ยซึ่งมันทำได้ยากมาก เพราะว่าหนึ่งด้วยหน้าที่การงาน แล้วก็การที่เราต้องดูแล ประชาชนในท้องที่ของเราด้วยเนี่ย อพอมีโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกับ กรมการปกครองเนี่ย มีเสนอเข้ามาปุ๊บเนี่ย พวกผมรู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกภาคภูมิใจเลยคือเราอยากเรียนอยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาส พอมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราได้เข้ามาศึกษาชีวิต ในรั้วของมหาลัยด้วย แล้วก็รู้จักเพื่อนนักศึกษามากมายด้วย แล้วจากการที่ว่าเราได้เข้ามาศึกษาอย่างนี้นะครับทำให้เราได้ความรู้เข้าไปเพิ่มพูนเยอะด้วยจากเราจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อจะนำไปพัฒนาในท้องที่ท้องที่ของเราต่อไปครับ
ครับสำหรับผมก็รู้สึกยินดีกับทาง เพื่อนผมและผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยเพราะเป็นโครงการที่ ผมรู้สึกว่ามีความรู้เพราะ ในหน้าที่การงานของผมมันก็มีความสำคัญเพราะ ทุกคนภายนอกจะดูถูกของการทำหน้าที่ของเราไม่มีความรู้ว่ามีการใช้เส้นใช้สายอะไรบางอย่างแต่เมื่อมาจุดนี้พวกเรามีความรู้และจะเพิ่มความรู้นำไปใช้ในชุมชนได้ครับผม
ครับ ผมก็ขอขอบคุณทางมหาลัยมสธ.และก็กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ให้โอกาส ผู้ใหญ่บ้านนักปกครองท้องที่ ของเราในประเทศไทย ทุกหมู่บ้านนะครับ ก็ผมได้ความรู้จากการเรียนตรงนี้ได้ได้เอาไปพัฒนา ท้องท้องที่ที่ เราได้ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย เราได้ไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนทะเลาะกันหรืออะไรเนี้ย คือได้ดีมากเลยครับ ครับขอบคุณทางมหาลัยมสธ.และกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยขอให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ ผมปรัชญาเล็งศรีนะครับ จบจากคณะบริหารธุรกิจครับ วิชาเอกวิทยาการจัดการครับ
ค่ะ หมายถึงว่าตอนที่เรามาลงเรียนมสธนี่เราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยไหมคะ
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานครับ พอดีตอนนั้นผมกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ เรียนควบคู่กันครับพี่
ค่ะ อยากจะถามความคิดเห็นของบัณฑิตในระหว่างที่เราเรียนควบคู่ระหว่างมหาวิทยาลัยของมสธเนี่ยค่ะได้ไปเกื้อกูลความรู้ของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็มีการเอ่อสามารถใช้ประกอบกันได้นะครับในการทำงานจริง ก็จะมีการเอ่อจัดการคนจัดการทรัพยากรการทำงานครับ บริหารงานไปด้วยครับ เป็นเรียนควบคู่ส่งเสริมกันไปครับพี่
ในวันนี้เราสำเร็จแล้วนะคะ เรามีความภาคภูมิใจอย่างไร แล้วก็วิธีการเรียนของเราด้วยตนเองเราเรียนยังไงบ้างคะ
ก็มีความภาคภูมิใจมากครับ เพราะว่าเนื่องจากมสชเอ้ยมสธเนี่ยก็จะเป็นเอ่อมีวิชาเรียนที่เยอะมาก แล้วก็เนื้อหาเยอะมาก แล้วก็ต้องขยัน แล้วก็มีความอดทนในการเรียนอ่านหนังสือตลอดเวลาประมาณนี้ครับพี่
อยากจะบอกอะไรกับมสธคะที่ได้ให้โอกาสเราแล้วก็ได้นำความรู้ไปใช้กับอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งด้วย
<laughs> ก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยสุโขทัยมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ให้โอกาสผมมาเรียนเอ่อควบคู่ไปกับอย่างอื่นด้วย ผมก็อยากมีความรู้ในวิวิชาอย่างอื่นด้วย ในการทำธุรกิจไปด้วย
อืม
วิศวะไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาเลือกเรียนอ่า อ่าทางเลือกที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ครับ
ตัดสินใจยากไหม
ไม่ยากครับ <laughs> เพราะพอดีคุณแม่ผมก็เรียนจบจากที่นี่ด้วยคุณคุณแม่ผมก็เลยอยากให้ผมเป็นรุ่นน้อง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เลยมาเรียนด้วยครับ
ค่ะ
เรียนด้วยเหมือนกัน ก็เลยอยากให้ลูกว่าควรจะเรียนตรงนี้เพราะแม่เขาเรียนตรงนี้ ไปเรียนจะได้จะได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แปลว่าคุณแม่เป็นเทรนเนอร์
<laughs>
จบสาขาวิชาเดียวกันไหมคะ
ไม่ค่ะ ดิฉันศึกษาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
เพราะดิฉันเป็นครูค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเมื่อความสำเร็จของลูกมีวันนี้แล้ว คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ที่มีลูกเป็นรุ่นน้อง <laughs> แล้วก็แนะนำหลานๆให้มาเรียนเหมือนกัน
อ้าว <laughs> อา ค่ะ
หลานก็ก็เรียนจบแล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าเนี่ยป้าก็เรียนที่มหาลัยนี้แหละ แล้วก็เจริญก้าวหน้าได้ดีเหมือนคนอื่นเขา
อืม อืม
บอกเงี้ยหลานก็เลยเรียนก็จบแล้วเหมือนกันค่ะแต่เพิ่งจบปีนี้
อืม ค่ะ เอาละค่ะ เราบอกทั้งครอบครัวเป็นมสธแล้ว อยากจะให้คุณแม่นะคะ บอกกับคุณผู้ชมด้วยในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่มาเรียนที่นี่กันยังไงบ้างคะ
<chuckles> อยากให้ทุกคนนะคะมาเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่ให้โอกาสกับเราถึงแม้เราจะถึงถึงถึงจะเป็นไม่ไม่ได้อยู่ในระบบอยู่นอกระบบแต่เราก็สามารถที่จะเรียนที่นี่ได้ แล้วก็ใช้ความรู้อันเนี้ยไปเพิ่มเติมวิทยาฐานะอะไรต่างๆ ได้ดีนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะ พูดว่าเรารักมสธนะทั้งแม่และลูกเนาะแล้วกอดกันเนาะโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เรารักมสธ
เรารักมสธค่ะ
พัฒนธร ศรีทรัพย์อนันต์นะครับ สาขาการจัดการครับ ครับ
ปัจจุบันทำงานอะไรคะ
เป็นจัดซื้อผักผลไม้ส่งออกต่างประเทศครับ
อืม นั่นหมายความว่าเราเรียนสาขาวิชาวิทยาการจัดการเนี่ยนำไปใช้ในเรื่องของระบบธุรกิจของเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ ช่วยได้เยอะครับ ก็เกี่ยวกับกระบวนการอะไรต่างๆก็ช่วยได้หลายอย่างครับ ครับ แนวคิดต่างๆก็ช่วยได้เยอะครับ
แล้วสื่อในการเรียนการสอนที่ทำให้บัณฑิต
ผมใช้เป็นแต่หนังอ่านแต่หนังสืออย่างเดียวเลยครับ
อืม
ใช่
ค่ะ วันนี้มีความภาคภูมิใจอย่างไรกับปริญญาบัตรที่เราได้รับวันนี้คะ
มากนะครับ เพราะว่าเป็นใบแรกด้วย แล้วก็แม่ก็เป็นอาจารย์ก็หวังจะได้ปริญญาครับผม
ค่ะ
ก็ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมาก ๆ ที่จะได้รับ คุณแม่คะวันนี้ลูกทำความสำเร็จให้คุณแม่แล้ว บัณฑิตก็เป็นใบแรกนะคะ อยากให้คุณแม่พูดความรู้สึกกับลูกด้วยนะคะ วันนี้ที่ทำให้คุณแม่มีความสุขค่ะ
ก็ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ ที่เขาประสบความสำเร็จทางการศึกษาน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนที่คุณลูกเนี่ยตัดสินใจเรียนมสธเนี่ยค่ะ คุณแม่ได้บอกลูกยังไงบ้างกับมสธเพราะว่าได้ทราบมาเมื่อสักครู่นี้ คุณลูกกระซิบว่าคุณแม่ก็จบที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็การเรียน มสธ จะต้องมีความมานะอดทนเป็นอย่างมากน่ะค่ะ ถึงจะสามารถจบการศึกษาได้น่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกมีความตั้งใจในการเรียน
อืม
แล้วก็จะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้น่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นครอบครัวมสธตอนนี้เรามีน้องๆเรียนเยอะแหละบางทีเขารู้สึกท้อ
ค่ะ
อยากจะให้บัณฑิตให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะ
อ๋อ สำหรับผมมอทนี่ขยันเท่านั้นก็จะจบได้ครับ ถ้าเก่งแต่ไม่ขยันก็โอกาสจบก็ยากหน่อย แต่ถ้าเราขยันมีความขยันใส่ใจมากๆทำอ่านให้เป็นกิจวัตรประจำวันมันก็จะจบได้ครับ
เชิญชวนกับมสธให้มาเรียนเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ บางคนกำลังรีรออยู่
อ๋อมีครับมีครับตอนนี้ผมชวนชวนเพื่อนๆน้องๆเข้ามาเรียนหลายคนเหมือนกันใช่เพราะว่ามันเปิดโอกาสได้มากครับเรียนได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเนาะ
อืมอืมแล้วความรู้นี่นะคะ
ใช่ ดีนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้ตัวผมก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้โอเค
ค่ะ อยากจะฝากบอกอะไรกับท่านคณาจารย์คะที่เราให้มีสำเร็จในวันนี้ด้วย
ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านมากครับที่คอยสนับสนุนทุกอย่างครับผมคอยแนะนำในทุกๆเรื่องในการอบรมต่างๆขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
นางสาวรัศมีชาวนาค่ะ วิทยาการจัดการค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ เราจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ปิติยินดีมากเลยค่ะ
วิชาความรู้ที่นำไปใช้นะคะ เราไปใช้กับหน้าที่การงานยังไงบ้าง
ใช้ได้กับการจัดระเบียบ การทำงาน แล้วก็คิดดัดแปลงประยุกต์ค่ะ
อืม เคยรู้สึกท้อไหม
มีบ้างค่ะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราอ่านหนังสือตั้งใจแบบสม่ำเสมอ มันก็สอบมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ
แล้วก็มีความประทับใจอะไรกับมสธบ้าง
รู้สึกว่าประทับใจตรงที่แบบเราไม่ต้องมาเรียน แล้วก็มีโอกาสที่แบบได้จบได้ใบปริญญามาเป็นที่ภาคภูมิใจ ซึ่งแบบเวลาเราไม่มากพอใน ใช่ไหม ในการเรียนใช่ไหมคะ แต่เราก็แบบเรียนได้โดยการอ่านหนังสือเอง แล้วก็ไปสอบ ทำให้เราแบบมีวินัยในตัวเองค่ะ
รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ
มาตรการการป้องกันโควิดของมสธเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ แน่นหนามากค่ะ คือแบบแล้วเป็นระบบระเบียบและรวดเร็วมากค่ะ
ค่ะ อยากจะให้เชิญชวนอย่างไรกับคนที่เอ่อมาเรียนกับมสธแล้วก็จบกับเราอย่างวันนี้ค่ะ
ค่ะ คืออยากเชิญชวนเพื่อน ๆ พี่ ๆ มาเรียนนะคะ เรียนง่ายค่ะ แค่เราอ่านหนังสือตั้งใจสม่ำเสมอ มีวินัยในตัวเอง แล้วก็ไปสอบ ทำตามที่อาจารย์แนะนำ เราก็จะสำเร็จได้แล้วค่ะ
ครับผมชณรงค์ กุดอินนะครับผมจบอ่าการจัดการทั่วไปนะครับผม
อยากจะเรียนถามนะคะว่าบัณฑิตนะคะได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมอ่าผมเลือกเรียนมหาลัยมสธเนื่องจากมมสธนั้นให้โอกาสนะบัณฑิตที่ไม่ยังไม่ได้จบปริญญาตรีสามารถมาเรียนต่อได้นะครับผมโดยที่อ่าหลักสูตรนะครับน่าสนใจนะครับแล้วก็สามารถรองรับกับคนที่ทำงานไปด้วยนะครับผม
นั่นหมายความว่าในระหว่างที่บัณฑิตทำงาน ตัดสินใจกับการเรียนมสธตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าผมดูข้อมูลแล้วมามหาลัยมสธน่าสนใจมากครับผม
ค่ะ อยากจะให้พูดปริญญาใบแรกของชีวิต ในวันนี้มีความสำคัญยังไงกับตัวเองนะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดพร้อมกับการทำงานด้วย
ครับอ่าปริญญาตรีใบแรกของผมมสธนะครับเป็นใบปริญญาตรีที่สำคัญมากนะครับสำคัญในทั้งเรื่องของการทำงานของผมที่ต้องเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับให้ความสำคัญกับผมให้ความภูมิใจกับพ่อและแม่ของผมมากครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์จันทานะคะ เรียนสาขาวิชาวิทยาการจัดการค่ะ ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตค่ะ
อยากจะเรียนถามบัณฑิตนิดนึงนะคะว่าที่เลือกเรียนสาขาวิชาวิทยาการจัดการแล้วก็เอกนี้อะค่ะ
ค่ะ
ได้ไปช่วยเอ่อในชีวิตของเรายังไงบ้างคะ
คือช่วยให้พัฒนาในเรื่องของการทำงานอยู่ค่ะ เพราะว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วการทำงานก็คือ
อืม
ในส่วนของการทำงานคือไปสอนน้องใหม่พนักงานใหม่ที่จะเข้าไปทำงานในสายการผลิตน่ะค่ะก็เลยเรียนสาเลือกเรียนวิสาขาวิชานี้ค่ะ
อืม ค่ะแสดงว่าได้ตอบโจทย์ตรงวัตถุประสงค์ของเราที่ได้ตัดสินใจเรียนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตอบโจทย์ตรงมากค่ะ
แล้ววันนี้นี่มากับใครรู้จักกันยังไงคะ
อ๋อมากับน้องที่ทำงานค่ะพอดี ตัวดิฉันเองนะคะ เรียนหลักสูตร สี่ ปี ก็เรียนมาเรียนก่อนน้องก็เลย น้องเขาเรียนหลักสูตร สอง ปี ก็เลยชวนน้องเข้ามาเรียนด้วยกันค่ะ
ค่ะ อ่า งั้นขอให้น้องแนะนำตัวเองนิดหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพร กลิ่นสุคนนะคะ เรียนรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตค่ะ เอกทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ค่ะ เมื่อพี่มาชวนเรียนนี่เราตัดสินใจยากไหมหรือว่ารีรอ
ไม่ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเห็นพี่เขาตั้งใจเรียน แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเรียนตามพี่เขาได้อะค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกเรียนวิชาที่เหมาะกับตัวเราอะค่ะ
ค่ะ ตัดสินใจยากไหมคะว่า เพราะว่าตอนนั้นขณะนั้นเราทำงานไปด้วย แล้วทำไมเราถึงต้องเรียนต่อ แล้วก็จบปริญญาตรีอะคะ
ก็ตัดสินใจไม่ยากนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าเรียนเสาร์อาทิตย์สอบเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวค่ะ แล้วเราก็จะใช้เวลาที่นอกเหนือจากการทำงานนะคะ ในการอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ทางบริษัทเขาก็สนับสนุนให้พวกเราได้เรียนต่อด้วยอะค่ะ
ค่ะ นับว่าปริญญาที่เราจะได้รับนี้เป็นใบแรกไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นใบแรกค่ะ แล้วอีกในอนาคตก็ไม่แน่ค่ะ เพราะว่าเริ่มติดใจแล้วค่ะ
เออ ค่ะ อยากจะให้พูดถึงเรื่องของความ การติดใจเป็นใบแรกความภาคภูมิใจ ทำไมรู้สึกเช่นนี้คะ
ก็เหมือนเวลาเราจบแล้วค่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่ยากสำหรับตัวเราที่จะทำงานด้วยเรียนไปด้วยอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกภูมิใจว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนต่อได้อีกต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ บอกเทคนิคนิดหนึ่งค่ะบัณฑิตรุ่นพี่คะ
ค่ะ
จบพร้อมกันชวนน้องมาเรียนนี่ โอ้ เราเกื้อกูลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างไรบ้าง
คือถ้าสมมุติว่าวิชาที่เราเรียนตรงกันนะคะ เรา เราไปได้แบบว่า เอ่อ เทคนิคหรืออะไรมา เราก็มา มาส่งต่อน้อง อย่างงี้ค่ะ ว่าไปเรียนกับครูคนนั้นนะ เขาให้เทคนิคอะไรดี ๆ มา เราก็มาบอกต่อน้องค่ะ ก็ทำให้สอบผ่านค่ะ
ในอนาคตจะเรียนต่อระดับปริญญาโทอีกไหมคะ
ก็คิดไว้ค่ะ อยากจะเรียนต่อค่ะ
มีการหมดกำลังใจ อยากจะให้กำลังใจอันเนี้ยผ่านต่อรุ่นน้องยังไงบ้างคะ
อืม สำหรับน้อง ๆ คนไหนนะคะที่อยากจะเรียน อยากจะได้รับใบปริญญานะคะใบแรก อย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนได้กับ มสธ. ค่ะ แค่เราตั้งใจและก็มุ่งมั่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างตัวเอนะคะ ก็ได้แนะนำรุ่นน้องค่ะ ที่อยู่ในบริษัทนะคะ ได้มาเรียนต่อ สองถึงสาม คนแล้วค่ะ ซึ่งก็ปีหน้าก็รอรับอยู่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็ยังอ่าเรียนสอบอยู่นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่ามสธเรียนไม่ยากนะคะ ขอแค่ทุกคนมีความตั้งใจมุ่งมั่นค่ะ แค่นี้เราก็จะได้รับใบปริญญาแล้วค่ะ
เอ็ม บี เอ เย้
เย้
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ นับได้ว่าเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของบัณฑิตจากรั้วเขียวทอง ซึ่งบ่งบอกถึงความเพียรพยายาม และความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะนำความรู้และประสบการณ์จากการศึกษาไปพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์สังคมให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ในนามของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านค่ะ